สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ของงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่หลุดนะครับ สูตรที่ลงงวดที่แล้ว สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครชอบก็จัดนะครับ ใครขัดก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับ เพราะว่ามันก็ 50-50 นะครับ คู่กับคี่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้อง ย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตนี่เราต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สถิติที่ผ่านมาอาจจะเดินดีนะครับ เข้ามาทุกงวด แต่ว่าอนาคตนี่เราต้องลุ้นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สถิติก็คือ การคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นอดีตที่ผ่านมา เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับ สูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับ 093 5บวก9บวก4นะครับ เป็น 18 นะครับ ได้เลข 8 เลข 8 เป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยบนนะครับ คือเลข 0 นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้ 15 นะครับ เลข 5 เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 196 นะครับ หลักร้อยคือเลข 1 นะครับ เป็นเลขคี่ งวดต่อมา7บวก0บวก4นะครับ เป็น 11 นะครับ ได้เลข 1 เลข 1 เป็นเลขคี่นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 519 นะครับ หลักร้อยบนนะครับ เลข 5 เป็นเลขคี่ งวดต่อมา2บวก9เป็น 11 11บวก5เป็น 16 นะครับ ได้เลข 6 เลข 6 เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 411 นะครับ หลักร้อยบนคือเลข 4 นะครับ เป็นเลขคู่ งวดต่อมา7บวก1เป็น 8 8บวก6เป็น 14 นะครับ ได้เลข 4 นะครับ เลข 4 เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 417 นะครับ หลักร้อยคือเลขคู่นะครับงวดต่อมา0บวก3บวก3นะครับ ได้ 6 เลข 6 เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 6 5 2 นะครับ หลักร้อยคือเลข 6 เป็นเลขคู่ 7บวก8เป็น15 15บวก9เป็น24นะครับ ได้เลข4เลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก873นะครับหลักร้อยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15ได้เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก907นะครับหลักร้อยคือ เลขคี่นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก8เป็น15 15บวก2เป็น17นะครับ ได้เลข7นะครับเลข7เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก906นะครับหลักร้อยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมา4บวก7นะครับเป็น11 11บวก5เป็น16นะครับได้เลข6เป็นเลขคู่นะครับเลข6กับผลรางวัลที่ออกนะครับ019นะครับหลักร้อยคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ9บวก3บวก9นะครับเป็น12 12บวก1เป็น13ได้เลข3นะครับเลข3เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก903นะครับหลักร้อยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก3เป็น5 5บวก7เป็น12นะครับ ได้เลข2นะครับเลข2เป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออก272นะครับหลักร้อยบนนะครับ คือเลขคู่นะครับตามสูตรนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ เข้ามา12งวดติดนะครับแต่เป็นอดีตนะครับอนาคตนะครับเรามาลุ้นนะครับของงวดนี้ ในงวดของ อนาคตนะครับ16 มิย.นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ ได้เลข9นะครับ เลข9เป็นเลขคี่นะครับ16 มิย66เรามารอลุ้นนะครับว่า หลักร้อยบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ นี้เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับหลัก10บนนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่งวดนี้ คิดว่าจะไม่ลงนะครับเพราะว่าสูตรมัน50 50นะครับสูตรมัน มันได้ทั้งเลขคู่และเลขคี่นะครับ จริงๆหลัก10ก็ได้ ทั้งเลขคู่เลขคี่เหมือนกันนะครับ หลัก10นะครับแต่ว่าเลขคี่จะมีอยู่2สูตรนะครับที่ได้เลขคี่นะครับจะมาไหม ส่วนหลักหน่วยนะครับก็ เอาเป็นไปวัดใจตามตัวเด่นนะครับ50 50นะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับอันนี้จะเป็นเลือกคู่คี่หลัก10นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก417นะครับหลัก10คือเลข1นะครับ652นะครับหลัก10คือเลข5เป็นเลขคี่นะครับ873นะครับหลัก10เป็นเลขคี่นะครับคำนวณ ได้เลข3นะครับ งวดต่อมา907นะครับเลขคู่นะครับหลัก10 906นะครับเลข8นะครับเลขคู่019นะครับหลัก10คือเลขคี่นะครับ903นะครับหลัก10เลข0นะครับเป็นเลขคู่ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับได้เลข9นะครับออก272นะครับหลัก10คือเลขคี่นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ1บวก0บวก7ได้เลข8นะครับเลข8เป็นเลขคู่นะครับหลัก10บนนะครับจะมาเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ส่วนหลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่นะครับงวดนี้ก็เลย ไม่ลงนะครับมันก็ ไม่เสถียรนะครับสูตรไม่เสถียรนะครับงวดนี้ อาจจะ 50-50 นะครับแต่ถ้าจะให้เลือกนะครับก็ มั่นใจใน หลัก10มากกว่านะครับสูตรเลือกคู่คี่งวดที่แล้วก็เน้นไปที่เลขคี่นะครับเข้ามาที่เลข7นะครับเลขคี่ งวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับอาจจะผิดก็ได้นะครับอาจจะผิดก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับอนาคตนี้เราต้องลุ้นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ